นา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 
นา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 
ทำไมไม่ลงเนื้อเพลงไปเลยอ่ะ
มึงกูเก่งมั้งออกมาในงงเลยนะ
กูลืมเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นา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  ของมึงอ่ะนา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 
ชิงกันซึงกันไม่กูจะเซลเลยว่าถ้าคลิปคนอื่นอ่ะเขาจะตัดมาเป็นนู่นนี่นั่นนู่นแล้วเขาก็จะใส่ซาวแท็ก
เออ ยังไงอ่ะแบบอธิบาย
ไม่ใช่แบบเหมือนว่าทุกคนก็จะใส่เพลงแล้วก็ตัดเป็นภาพนู่นนี่นั่นแต่ของเราอ่ะทุกคลิปเลยจะเป็นร้องเองนึกออกปะ
อยู่แล้ว
เอามึงเราคือใคร
ซูเปอร์สตาร์
เราคือเด็กศิลปินที่ไม่มีโอกาส
เพราะว่าผ่านมาแล้ว8 ปีที่เขาไม่รับแล้วประมาณ8-9 ปีละ
ไม่เราถือว่า
อายุตัน
เราเป็นยุคเปิดให้เราเป็นก็เปิดอ่ะถือว่าเปิดนะ เปิดให้เด็กรุ่นใหม่ก็เหมือนแบบเราเป็น
อืม
gen แรกๆที่ฟังเกาหลีแล้วก็พูดต่อเปิดแบบเฮ้ยมึงคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย จนเด็กรุ่นใหม่ก็เห็นแบบว่า ว้าหนูว้า
จริงๆ Girls Planet อันเนี้ยก็ถือว่าเป็น EP ก็คือจริงๆอ่ะเราทำ react ของที่เป็นแต่ละกลุ่มไปแล้วถูกปะ
ฮะ
ทำตอนไหน
เราทำไปแล้วที่เป็นจีนเออ
กรุ๊ปใหญ่ ใช่ใช่
ที่เราเป็นแบบว่าเพลงรวมของจีนของเกาหลีของญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วทีเนี้ย week ที่เปิดตัวแต่ละคนน่ะ อันเนี้ยเราไม่ได้ทำเราข้ามเลยเพราะว่าเราดูจนแบบว่า ไม่รู้จะดูยังไงละ
อ่ะมึงอธิบายแบบละเอียดก่อนก็คือว่า เราตกลงกันแล้วว่าอีกูเปิดตัวเนี่ยจะไม่ทำเพราะว่ามันเหมือนจับฉ่ายแล้วเหมือนมันเป็นจะเป็น feel เหมือนแบบว่า ถ้ามาดูแค่ stage เปิดตัวแล้วมันจะไม่มี story ไงนึกออกไหมเราก็เลยคิดว่าข้ามมาในทำในส่วนของเป็นที่เป็น stage ที่สามารถแบบมันตัดฉับออกมาได้เลยอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยไม่สามารถอะไรด่ากันได้เพราะว่าเราดูรายการกันทุกคนแต่ขอ disclaimer ก่อนว่า
อืม
EP เนี้ยยังไม่ได้ดูคือตอนแรกอ่ะจริงๆแล้วนัดเพื่อนเมื่อคืนนัดเพื่อนก็คือไม่ใช่อีสองคนนี้นะคือฉันก็จะมีเพื่อนอีกแก๊งหนึ่งอะไรเงี้ยนัดดูกันใน Discord อะไรเงี้ยซึ่งเมื่อคืนเขาก็มีคนไม่ว่างกันก็เลยยังไม่ได้ดูแต่ว่าจะพูดเป็นในโชว์ที่เห็นว่านี่ไม่มันยังไม่มีอะไรอ่ะมันแค่เหมือนเป็น cover เพลงเฉยๆอ่ะส่วนพวกมึงก็ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
อันนี้เหรอ
EP 2เนี่ยเหมือนว่ารายการเต็มอ่ะ
ยัง ยัง
เออ
ไม่แต่ว่าถ้าตั้งแต่ที่แล้วเราไม่ทำอ่ะขอพูดถึงนี่หน่อยคนจีนคนหนึ่งที่พูดถึงยูจิน
ไม่อันนี้อ่ะเข้าใจกูเข้าใจแต่ว่าอย่าเพิ่งด่าเขานะแค่จะบอกก่อน
ไม่ได้เขาเห็นแล้วว่าเขาคือใครเพราะว่าหน้าคุณมากตอนนั้นอ่ะก็ดูกับเพื่อนชีคือนี่ไงที่เจอในวันจันทร์จันทร์ว่าเชอในเจ้าไฟตัวอยู่ใน
อ๋อที่รายการอะไรอะนะ
อยู่
อ่า
อยู่ในทีมนั้นผมสีทองถักเปียสองข้าง
เอาจริงว่ากูจำไม่ได้
ชื่อเจสซี่ไม่เป็นไรแต่ว่าอยู่ทีมนั้นคืออยู่ทีมเบลแล้วเราก็เห็นภาพนั้นอะเราก็ไม่ได้ดูรายการยูมึงดูปะ
โอเคโอเค ดู ไม่แต่กูจำไม่ได้ไง
อ่ะดูเหรอ
ยูวิทยูคือลิซ่าถูกไหม
อ่ะเข้าใจ
ใช่
นั่นแหละกูเห็นคนนั้นเขาเบลแล้วเขาเสียงดีแต่ว่าเพลงนี้เขาดู fierce นิดหน่อย
คือเอาง่ายๆว่ายูวิทยูอ่ะคนที่กูเชียร์ก็คือได้เดย์เกือบหมดอ่ะคือได้เดย์อยู่ใน9คนนั้นอ่ะ
เหรอ
ผู้หญิงที่เป็นเซตแรกอ่ะ
อืม
เออกูก็เลยคนอื่นๆมันก็เหมือน produce ว่าบางคนกูก็ลืมเลือนไปบ้างนึกออกปะกูไม่ได้จำเหมือนมึงไง
อืมอืม
คือมึงจำผู้หญิงเก่งกูจำผู้ชายเก่งอะผู้ชายก็ถามมาสินึกออกปะ
หรือว่ากูเป็นชายแท้
กูก็เลือนลาง
แต่ว่าอย่างเงี้ย หรือว่าคนนี้
โอเคอ่ะแล้วยังไงต่อไม่แค่จะบอกว่า
อ่ะแล้วหล่อนคิดว่าไงหล่อนคิดว่าไงหล่อนรู้สึกยังไงเวลาหล่อนได้ดู
อ่ะ
กับเรื่องนี้เหรอ
ซีนนั้นนะเออกับเรื่องเนี้ย
ไม่คือตอนแรกเอาจริงก็ไม่ได้ชอบคือมันก็เหมือนแบบอ่ะหนึ่งก่อนหนึ่งมันต้องดูจากกูจะตีลงมาอย่างนี้นะ
อืม
วงแรกเนี่ยคือ Mnet เฮียก่อน
อืม
ซึ่งมันเป็นรายการ Mnet อยู่เนี่ย
ไอเนี่ยมันต้องด่าอยู่แล้ว
Mnet อยู่แล้วซึ่ง Mnet เนี่ยมันชอบทำรายการให้ดราม่า
อืมมันชอบตัดเอาดราม่า
ปุ๊บ อ่ะพอตีลงมาอีกก็คือเราก็ไม่ได้รู้ว่า Mnet บีฟหรือเปล่าขนาดไหนอะไรยังไงแต่ทีเนี้ยส่วนตัวนี่คิดว่า
อืม
<coughs> ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังน้องยังไงแต่ว่าน้องอาจจะ เหมือนคิดอันนี้ถ้าเกิดข่าวผิดบอกนะคะแต่ว่าเท่าที่ตามในทวิตเตอร์เล็กน้อยเขาบอกประมาณว่าเหมือนน้อง เคยดังทางด้านเนี้ย ในเรื่องของในวงน้องหรืออะไรสักอย่างที่เหมือนแบบว่าเคยสมมติว่า
มีเคยมีข่าวแนวแนวนี้เหรอ
อ่ะ สมมติยกตัวอย่างเช่นเคยพูดแรง
กับ
อ่า
แล้วมันมีข่าวแล้วเหมือนแบบสมมติเราดังหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือคิดว่าทำแบบเนี้ยแล้วมันจะปัง
เออก็เลยคิดว่าอันนี้เท่าที่เคยตามอ่านมาแต่ว่าไม่รู้ถูกหรือเปล่า
หรือว่าน้องอาจจะเข้าใจ
เอออะไรอย่างนั้น
แต่พอเราได้ดูรายการแม่งก็เสือกอินตามรายการเหมือนแบบ
อ่า
เข้าใจปะ
เออไม่แล้วทีเนี้ยเราก็ตีกลับมาอีกว่า
เออ
Mnet ตัดเฮียอีกเข้าใจปะมันตัดเฮียเกินไปเพราะว่าในอันเนี้ยพยายามนั่งดูแล้วเพราะว่าตอนที่ดูรายการเต็มใน EP แรกอะตอนที่ตัดไปตัดมาน้องก็ดู joy ก็ดูอะไรไม่ได้ดูไม่มีเพื่อนหรืออะไรเข้าใจปะ
ไม่สำหรับกูนะเท่าที่ดูอะตั้งแต่เวลากล้องตัดมาที่เขาอะมันจะเป็น inner แปลกๆเฉยๆสำหรับกู
อืมอืม
แล้วก็แบบเท่าที่ประมวลดูอะก็คือซอนมีชมคนนี้
อืม
ชมว่าแบบว่าถ้าสมมุติว่าเขาเออมีคุณครูที่สอนเต้นนะบอกว่าให้คนเนี้ย drop ลงมาหน่อยได้ไหมแต่ซอนมีบอกว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าอาจจะแบบให้พลังงานคนในทีมหรือเปล่า
มึงขำอะไรเนี่ย
คำแรกอะ
ต่อเลย
อ่ะ ก็แล้วอยู่ดีๆ <laughs> กูชอบซีนทิฟฟานี่มาก
อืม
ทิฟฟานี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยความสมดุลสำคัญที่สุดค่ะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป้ะมันก็ยังมีขนาดคนครูยังเห็นต่างกันเลยอะ
อืม อืม
เออ
อาจจะคือให้มองแบบว่าเข้าข้างชีนะอาจจะแบบว่าด้วยความที่ชีเป็นแรปเปอร์ด้วยหรือเปล่าแล้วแบบในแวดวงของแรปเปอร์อ่ะการแซวอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากหรือ
โชมีเดมันนี่
อืม
เปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
เธอนี่ใครว่าใครแจ้งกัน
อ่า
ภาพจำกูมาตรงนั้นไง
โอเค
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คนจะคิดเนาะ
ก็กูเชียร์ยูจินอ่ะยูจินน่ารักอ่ะ
ก็เอาเป็นว่าคนนั้นน่ะก็ สู้ๆละกันเปิดตัวมาขนาดนี้
ไม่หลังๆก็อาจจะดีก็ได้
อ่ะก็ไม่รู้ก็ดูต่อไปเรื่อยๆไม่ถึงว่าต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กูดูแล้ว ดูแล้ว EP 2
แบบ
ก็มีเรื่องกับคนอื่นต่อแล้วนะ
คนเนี้ยเหรอ
เออคนในทีมนั่นแหละ โชมีเดมันนี่
สู้ๆด้วยความที่พอเราสังคมไทยแบบนี้มันก็แรงด้วยแหละ
เออ
ความรู้สึกนี้นะ
ไม่ใช่แค่สังคมไทยส่วนมากคอมเมนต์อะต่างชาติหมดเลย
โอ
คนไทยน้อย้มาก
ก็แรงนะ
สำหรับกูก็คือต้องจะเปิดตัวยังไงเปิดตัวให้คนชอบก็เปิดตัวให้คนนั่นแหละ
Hey, that girls.
เออ
I'm gonna make this simple for you. You got two choices. Yes or yes. Let's go!
โห
เต้นดีนะ
อืม
둘 중에 하나만 골라 yes or yes.
แล้วสำเนียงอ่ะ
하나로 선택해 어서 yes or yes.
มีคน
내가 이렇게도 이기적이었던가. 뭔가 이렇게
อุ้ยคนข้างหลังสวยมาก
สวยมากจริงคนนั้นนะ
다 놀라 다 놀라 내 뻔뻔한데 Come on and tell me yes.
อ๋อโอเคกูรู้แล้ว
หมายถึง
ในรายการอ่ะเดี๋ยวกูค่อยเล่า
คนนี้ก็เสียงดี
I don't care, I don't care.
เฮ้ย น่าจะลองสดปะ
ร้องสดดิ
ลองสดดิเขาบังคับลองสด
มันต้องแข่งเออ ลองดีมากอ่ะ วงเนี้ยทีมเนี้ย
คนนี้น่ารักอ่ะ
อืม แต่นี่ไม่ได้ดูแบบรายละเอียดว่าเขาเลือกทีมกันยังไงแต่จำรู้ว่าเลือกยังไงแต่ไม่รู้ว่าใครมายังไงอะไรเงี้ยไม่ได้ดูหมดขนาดนั้นดูแค่โชว์
อ้าวสรุปว่ามีกูดูละเอียดอยู่คนเดียว
ก็ถือว่าละเอียดนะ
เหรอ
อุ้ยคนนี้สวยมากเลยอ่ะ
ไม่กูดูเดี๋ยวว่ากัน คนนี้น่ารัก
คือพอแต่งหน้าแล้วกูจำหน้าไม่ได้กูเฮียปะ
เนาะ
center คือหน้าแบบแกมมี่มากเลยอ่ะ คนนี้สวยมาก
อืม
ลองสดอ่ะเนี่ยคนนี้ก็เสียงดี
คนนี้ก็น่ารัก
อืมที่เคย
เสื้อดำ
จะเดย์ ที่เป็นเด็กฝึกมานานอยู่อ่ะ
둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 하나만 선택해 어서 yes or yes.
โอ้
못해서 yes or yes or yes. 골라보자 선택은 네 맘.
ดีเนาะ
โห
ไม่ อืม
하나만 골라 yes or yes. 내 마음을 골라 준비해. 하나만 선택해 어서 yes or yes. 싫어는 싫어 나 아니면 우리 선택을 존중해.
น่ารักจัง
ดีคนเมื่อกี้อะ
อ่า yes
나만 선택해 어서 yes or yes.
ดีเนาะ
อืม
มึง center ไม่ง่อยเลยอ่ะ center แบบร้องเสถียรมากเลยอ่ะ
และ yes
ไม่ลองเสถียรทุกคนเลยเนี่ย
ใช่วงนี้ทีมลองดีมาก
เอออันนี้ดีมากเลยอ่ะ
อ่ะอีดอกคลิปกูนานแล้วกูว่าเมมกูเต็มแล้วอ่ะกูขอพูดก่อน
อุ้ยน่ารัก อืม
อันเนี้ยที่ยังไม่ดูกูพูดใหม่อันเนี้ยคือ EP 3 EP 2อ่ะคือออดิชั่นอีกครึ่งนึงแล้วก็แบ่งทีม
อืม อืม
เออเมื่อกี้กูถามมึงมึงถามกูก็คืออะไรใช่ไหมอ่ะ กูขอจะเล่าคร่าวๆ ตอนที่มึงดูเห็นออดิชั่นแล้วมึงเห็นเขาเดินเข้ามาที่มันเป็นมันต้องมีทีมละ3คนเห็นใช่ไหม
เห็น
จีนเกาหลีญี่ปุ่นมันต้องแบ่งไปนั้นนะอันนั้นเรียกว่าเซลล์ กูไม่รู้นะอ่ะเซลล์ในรายการก็คือเหมือนแบบว่ามันจะเป็นเซลล์มันคือมันมีอธิบายอยู่ตัวเริ่มแบบเซลล์การเติบโตอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้ว อันเนี้ยการแข่งอันเนี้ยถ้ามีทั้งหมด33เซลล์ก็คือเขาให้จับเซลล์กันใหม่ ก็คือมันจะมีเหมือนเดิมก็คือ1เซลล์จะต้องมี3ประเทศเหมือนเดิม
อืม
แล้ว33ทีมเนี้ยก็แบ่งออกไปตามภารกิจที่มีเพลงนู่นนี่นั่นโน่นอ่ะ
อ๋อที่เขาจะมีคนให้เลือกว่าทีมฉันจะเลือกใครเข้าบ้างถูกปะ
อ่าถูก
เออ
อ่าโอเค
แล้วถ้าเกิดว่าอันเนี้ยทีมไหนแพ้ออกครึ่งหนึ่ง
ออกจากรายการ
ตอนเนี้ย ใช่33เซลล์ออกครึ่งหนึ่งเลยอะ ครึ่งครึ่ง
แรงอยู่
อ่ะ
แล้วออกยังไงอ่ะ ผลโหวตเหรอ
ก็เหมือน produce ทั่วไปไงก็ถ้าทีมแพ้ก็ออกเลยครึ่งหนึ่งทีนี้กูจะบอกว่าที่กูบอกว่า กูสงสารน้องที่กูบอกว่ากูรู้แล้วก็คือ มันจะมีน้องคนหนึ่งที่อยู่เกาหลีอะที่ผมสั้นน่ารักน่ารักที่ป่าโลไหนยะ
อ๋อที่หน้าผมสั้นแบบแก้มเต็มเต็มอ่ะ
ที่หน้ากลมๆน่ารักน่ารักอ่ะ
แก้มเต็มเต็มปะ
เออก็ที่หน้ากลมๆมีผมสั้นอยู่ไม่กี่คนที่หันแล้วไหนย่าในที่เราดูกันแล้วมึงกับกูกรีดอ่ะ
เออ เออ เออ
น้องตัดสินใจเลือกที่จะแข่งกับทีมนี้ แล้วเหมือนคนในวงอ่ะ จะมีคนหนึ่งที่ชื่อกูจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
มึงจำเก่งอ่ะ
เอ้า
อ่ะต่อต่อ
ก็กูดูไงมันจะมีคนหนึ่งที่มึงบอกว่านั่งอยู่ข้างๆยูจินแล้วดูแพงมากคนนั้นอ่ะ
อ๋อ
อ่ะคือน้องอยู่
คุณโฉมกูเรียกว่าคุณโฉม
เออไม่มันมีคนบอกชื่อกูมาบ่อยแล้วแต่กูจำชื่อไม่ได้ก็คือว่า
สวยมาก
เออก็คือว่า เขาอยู่กับเขาอยู่กับน้องคนนั้นน่ะแล้วเหมือนน้องคนนั้นน่ะบอกว่าจะแข่งกับทีมนี้
อืม
แล้วทุกคนอ่ะในทีมก็ convince บอกว่าไม่เอาไม่อยากแข่งกับทีมนี้แบบกลัวแพ้
อืม
แล้วน้องคนนั้นก็บอกว่าเอ้ยเชื่อดิทำได้กูก็
คุณโฉมอะนะ
น้องผ่าโลหนาย่
น้องผมสั้น
อ๋อขอบคุณยา
าบอกว่าให้ทั้งทีมแข่งกับทีมนี้
เออเออโอเค
เออแล้วเหมือนกูก็เลยแบบว่าอ๋อนึกออกแล้วเพราะแบบกูกำลังนึกว่าทีมเนี้ยคือกูดูไงว่ากูตั้งใจดูว่าไอ้เหี้ยคือเขาทำดีมากนึกออกปะแล้วอีกทีมหนึ่งอ่ะก็ไม่ได้ควรที่จะต้องแพ้มึงเข้าใจกูไหม
อืมเพราะว่าเขาเป็นคนท้า
เพราะว่าตอนเนี้ยที่คือกูรู้ว่ามันมีสมาชิกตอนนี้ไม่มีใครบ้างแล้วอีกกับอีกทีมหนึ่งแล้วถ้าทีมแพ้มันต้องออกไงทีมใดทีมหนึ่งอ่ะทีมเนี้ยกูก็ไม่ได้อยากให้ออก
เออ เออ
อีกทีมหนึ่งกูก็ไม่ได้อยากให้ออกมึงเข้าใจปะ
เออ
เออ
รักพี่เสียดายน้อง
feel นั้น
อืม
ปาไปดูอีกทีมหนึ่งกันดีกว่าแล้วก็มาพูดทีเดียว
เออ
ไอ้ ไม่หาอยากแข่งด้วย
อยากแข่งด้วย
เออโดอา
เออเนี่ยหรือว่ากูจำผิดนี่ไงถูกแล้ว
คนนี้ไงคุณโฉมไงอืม
สวยมาก เอ้ยจำน้องคนนี้ได้
น่ารักนะโดอา
อืม
จำน้องคนนี้ได้
เด็กมากอ่ะ
น้องหลับใช่ไหมน้องหลับใช่ไหม
ใช่
กูชอบหน้าคนนี้มากเลยอ่ะรู้สึกสดใสมาก นี่สวยมาก
โอ้แล้วสูงสุดด้วยอ่ะ
ใช่แล้วดูแพงมาก คนนี้ว่าที่โง่หน้าคุณใช่ไหม
เพราะเขาอยู่วิทยูไง
โยโยโย
จีนเหรอ
จีน
จีนสวยแบบหลายคนมากเลยอะ สอน
เหมือนสอน น่ารักมาก
อือหือเสียงนิ่งสัตว์ นี่ไงน้องฮาโรนายะกูอ่ะกูจำชื่อน้องไม่ได้ว่ะ
น้องหน้าเหมือนอันเนี้ยเลยอ่ะ เดี๋ยวบอก
มารุโกะเหรอ โอ้โห
น่ารักเนาะ
โอ้ย
อืม
โอ้ยลองดีมาก
น่าเอ้ย
น้องคนนี้หน้าเหมือนแนตตี้เลย
เบามากที่เมื่อกี้แรงมากถ้าเมื่อกี้
น่ารัก
หุ่นเหินอะเนาะ
อันนี้ญี่ปุ่นปะคนเนี้ย
ไม่รู้ว่าแต่ชอบนะ
ทรงแบบญี่ปุ่นมากเลย
ใช่เลย
อุ้ยเสียงดีมากเลยอ่ะ
คนลองดีเยอะเนาะรายการเนี้ย
อุ้ยถูกจริตกับยายน้องหลักจังเลยอะ
ใช่กูก็ชอบกูรู้สึกว่าน้องโตมายิ่งโตยิ่งเสีย
อาตาลาบาโจแฮ น่ารัก
ดีนะ
เด็กมากอ่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างกับ
อ่าขอรวบรัด
สำหรับกูตอนที่ดูครั้งแรกเลยนะแต่กูก็เป็นการเหมือนตัวเองเป็นกรรมการเองด้วยเป็นนู่นนี่นั่นเบอร์เองสำหรับกูทีมที่เราดีกว่าตรงที่แบบว่าเสียงหลายๆคนรวมๆแล้วมันเสถียรแล้วแบบ
อืม อืม
แต่อันนี้มันก็มีลูกเล่นเยอะ ลูกเล่นเยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าแต่รู้สึกว่าทีมแรกทำให้กูแบบสนุกและยิ้มตามได้เยอะกว่าแค่ดูนะตอนนั้น
อืมอืม
มึงอ่ะ
คือกูอ่ะคือมันเอาสำหรับกูนะเอากูก็ทีมแรกดีกว่าแต่มันกูมีอะไรค้างคาใจ อ่ะคือกูค้างคาใจเรื่องเสื้อผ้าก่อนตอนเนี้ยที่กูเห็นสังเกตเป็น
อืม
อ่า
อย่างมาก ของทีมหนึ่งเนี่ยคือกูกดถึงกับต้องยอมมาดูว่ากูดูผิดหรือเปล่าทีมหนึ่งอ่ะเขาดูเป็นธีมเดียวกันนึกออกปะมันจะมีสามสีเป็นโทนโทนแบบอ่ะก็ชุดนักเรียนเหมือนกันเป็นแดงน้ำเงินขาวเทาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะเหมือนกันใช่ปะ
อืม เออ
แล้วมาดูทีมสองกูงงมากว่าแต่ทีนี้กูยังไม่ดูรายการไงของ EP สามอ่ะ
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปดูให้หน่อย
เออ ใน EP สามอะกูยังไม่ดูรายการไงว่า
เบสเขียวน้อย
อ๋อ
เขาแบ่งยังไงไม่ใช่คือมันแบ่งกันเหมือนสองคนนี้เป็น
ไปถูกปะ
center เลยอะ เนี่ยที่เป็นเขียวเข้มอ่ะคือคนอื่นมันเขียวอ่อนจนแบบ
ไม่แต่ถ้าจับจากคู่สีถ้า match จากคลิปเมื่อกี้จริงๆอ่ะคลิปอันนี้ก็โดด นึกออกปะ หมายถึงถ้าจับคู่สีแบบว่าในแบบใน
ฮะ
pattern ชุดกับทีมเมื่อกี้ ทีมเมื่อกี้มีความเข้ากันมากกว่าใน pattern สีอ่ะแต่อันเนี้ยมีความเข้ากันน้อยกว่าไม่ต้องแบบว่า สีสองคนนี้ดูเป็น center อะแต่แบบว่าเห็นปะสีโดยรวมอะเขียวมันก็แบบเป็นเขียวอึมครึมหมดเลยอะ
ไม่อันเนี้ยกูไม่ได้เออกูไม่ได้ขนาดนั้นแต่กูแค่มองว่าไอสีเออเรื่องของเขาแบบเออแต่คืออันเนี้ยมันก็ยังทำมาให้มันดูเป็น อ่ะเซตเดียวกันอ่ะก็เหมือนทวงทวายเหมือนอะไรเงี้ยที่ศิลปินปกติแต่อันเนี้ยมันเออมันแปลกๆคือเขาคงพยายามใส่เขียวในคนอื่นแล้วมั้งแต่ว่ามันอ่อนไปอ่ะ
อืม
คือคนอื่นอ่ะ
นี่กูว่าเขาไปหนักเขียวที่กระโปรงแล้วมันทำให้ข้างบนดูแบบ
ไม่แล้วเออแล้วกูจะบอกว่าคนอื่นอ่ะที่ไม่ได้ใส่สีเขียวมันเป็น
ธรรมดา
backup เลยจริงๆ
อืม
แบบสมมติตอนที่ท่อนที่มันคนใส่เสื้อเขียวเข้มออกมาร้องข้างหน้าอย่างเงี้ยตรงกลางอย่างเงี้ยคนอื่นเป็น backup เลยอะเพราะว่ามันเสื้อมันแบบไม่ชูเลยหรืออะไรเงี้ยมันไม่เท่ากัน
จริงๆเขาสามารถ
เข้าใจ
ด้วย
เน็กไทบางคนเป็นสีเขียวนี้ยังได้เลย
อืม
เอออ่ะ
เข้าใจ
อันเนี้ยที่ติด
ดึงเขาเรียกว่าดึงสีเขียวให้ออกมามากกว่านี้ละกัน
อืม
ความรู้สึกกู
อืมอืมอันเนี้ยที่ติดคือเรื่องเสื้อผ้าส่วนเรื่อง performance อันนี้ส่วนตัวก็คิดว่าอีกทีมหนึ่งดีกว่าด้วยเรื่องของเสียงนิ่งกว่าแล้วก็ด้วยความลุกอ่ะด้วยความที่อ่ะกูก็มองในด้านของที่เป็นเพลงทไวแล้วกัน
อืม
พอเพลงทไวพอเราดูแล้วว่าทไวอ่ะก็ดูโตแล้วคือเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงแบ๊วแต่ทไวดูโตเข้าใจปะซึ่งลุคที่มันเข้ากับเพลงเนี้ยกูรู้สึกว่ามันเป็นทีมเมื่อกี้ที่ดูทีมเนี้ยคือมันยังเด็กมากแต่เขาไม่ได้บอกว่าน้องไม่เก่งนะแต่หมายถึงว่า ลุกเลิกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแบบถ้าเทียบกับทีมนู้นเพราะมันต้องเทียบกัน
ความลงตัวของกลุ่มอ่ะมัน
เออเออความสมดุล
วง ความสมดุลของกลุ่มวงเนี้ยมัน
ความอะไรนะ ตะเกียทิฟฟานี่
ความสมดุลสำคัญที่สุดค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็น feel แบบว่าพูดตรงๆนะตอนที่ดูอ่ะ คนเนี้ยที่มึงรู้จักที่คนจีนนะสูงๆนะ
อืม
ไม่เหมาะ ไม่ค่อยเหมาะอะไรกับเพลงสดใสแบบนี้เลยนางดูเป็น feel แบบโอ้ my girl ล่องลอยหรือแบบ
อืม
วู้ใช้นิ้วใช้มืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
รู้สึกแบบนั้น แค่แบบตอนที่ดูเพราะว่าด้วยตัวนางอ่ะนางเป็นคนที่ทำวางตัวแพงมากนางจะเป็นผู้หญิงที่แบบ
อืม
นั่งไขว่ห้างแล้ว makeup แพง makeup แบบ ถ้ามึงเห็น makeup เขาอะรู้เลยว่าไม่ถูกอะไม่เกาหลีอะ
อืม
อะไรอย่างนั้นกูดูแม่งอย่างนั้นนะกูชอบ
อืม
feel อย่างคุณโชมกูเรียกคุณโชมอะ
โอเค
สำหรับนี่อ่ะนี่ว่าดีทั้งคู่
ขอรวบรัดอีดอกเดี๋ยวไม่พอ How you like that
ก็คือสองทีมสำหรับนี้นะสองทีม รวบมาเป็นทีมเดียวอ่ะก็ไม่โดดความรู้สึกกูอะเพราะ
อืม
อืม
ว่ามันแบบพอๆกันแต่
ใช่มันไม่โดดเออ
ใช่แต่ถ้าจำเป็นแบบว่าในกรณีเนี้ยมันเป็นการแข่งขันมันจะต้องเลือกหนึ่งทีมจริงๆอ่ะมันก็ต้องเลือกทีมแรกแต่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเต้นแรงไม่ตกแล้วก็เพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ร้องยากด้วยอ่ะ
อืมอืมอืมทำไมยองแรกทุกเพลง
เออแล้วรู้สึกว่าแบบ เขาแบบเขาทำได้ดีอ่ะ
กูชอบเพลงที่มันมีแล้วแบบมัน ทำตามเพลงจริงแบบ เสียงสูงขึ้นจริงตามเพลงแบบไม่ใช่แบบทิ้งทิ้งท่อนนั้นไปอ่ะเข้าใจป่ะเออ
อืมอืม
ดีดี
แต่ชอบ
สำหรับเนี่ยถ้านี่เป็นกรรมการนี่ก็เลือกไม่ได้นะ คือนี่ชอบทั้งสองทีมเลยอะ
เข้าใจ
งั้นไปทำเบื้องหลังแทน
เออ ทำเบื้องหลังดีกว่า
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันนี้รู้ใช่ป่ะว่าเป็นกรรมการเลือกอะที่ตกรอบอะไม่ใช่โหวตนะไม่ใช่โหวตเหมือนรายการอื่น
กรรมการเลือกเหรอ
ใช่
อ๋อ
master เลือก
แต่กูรู้แล้วนะใครชนะ
แล้วทีมนี้คือแพ้เหรอ
อืมอืม
ไม่อยากให้ใครออกเลยอะ
อืมเจกูยัง
ทีมเนี้ย
จริง โอเค
ดีอะ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยว
ฮายูไลเดต้องต่อแล้วแหละ
ไปรอดูรายการแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
มาเมาใหม่
มาดู stage ที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาเมาใหม่เพราะว่าขอไปตัดอันอื่นออกแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวค่อยเมายาว